ที่บรรลุในพระ
ไม่ใช่ผมไม่บรรลุอย่าพูดผมบรรลุไม่ใช่ว่าผมแต่ก่อนผมก็ศึกษาในพระไตรปิฎกนะนะเขาก็บอกว่า ข้อห้ามข้อห้ามใช่ไหมศีลข้อห้าห้ามมาแบบไหนศีลข้อสิบห้าแบบไหนอันนี้คือข้อห้ามนะครับคือข้อห้ามและสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็คือข้อห้ามห้ามละเมิด
สอนให้งมงายแล้วกินขี้ไคลได้ไหมคะ
เขาบอกว่าคนมันคือความศรัทธาของเราเข้าใจไหมเมื่อเมื่อแต่ก่อนเราเด็กๆเรากินดินอะไรเรากินได้ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมล่ะอันนี้ถ้าก็ถูกก็บางทีคนเห็นมาจาก คือกำลังใจเฮ้ยขอหน่อยครับพระบิดาเนี่ยแล้วก็ให้ขอก็ให้ก็นิดนึงใช่ไหมก็กินไป
อืม
ก็แล้วก็ถามคนที่กินก็ผมว่าผมก็ดีนะ
ส่วนตัวพี่พี่เป็นโรคอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นครับ
อ๋อ
แล้วความศรัทธาเขาจะความศรัทธาไหม
แต่พี่บอกว่ากินแล้วดีขึ้น
ก็ดีขึ้นไงก็กำลังใจไงศรัทธาเออกำลังใจนะเออเหมือนเหมือนกับทหารออกรบเห็นไหมอมอมลูกหินก็โอ้มีกำลังใจแค่นี้
จริงๆพี่เสื้อสีดำข้างหลังนู่น
พี่เขาก็บอกว่าเขาก็กินเหมือนกัน
ผมก็กินครับ
กินไงอยู่อยู่นี่ก็กินกันทุกคนเลยครับ
ไม่บอกด้วยว่ามากินที่ใครได้ก็ไม่ได้บอกด้วยถึงว่าน่ะ เออก็ประกาศป่าว่า
พระบิดาเองไม่ห้ามเหรอครับไม่ห้ามบอกไม่ต้องกิน
เออ
ห้ามเขาทำไมเจตนาเขา
เขาอยากกินเนาะเหมือนกับเรา
เจตนาหังคือตัวบาปตัวบุญ
สมมติอย่างผมรักแบบผมนับถือเป็นพระพระพระพ่อพระเลิกพระบิดาเออเป็นพ่อใช่ไหมเออก็อยากกินของพ่อเหมือนกันเราเป็นลูกอยากกินของพ่อของแม่มันเสียหายตรงไหนไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ไงคือเหตุผลจริงๆอ่ะใช่ไหมล่ะแค่นั้นเอง
กินแล้วอยู่ท้องนะครับ
อ่ามันจะไปไหนมาอยู่ท้องครับ
ไม่อิ่มไหมคะอิ่มไหม
มันอิ่มอะไร
สับสับ
โอ้ย
รสชาติเป็น
รสชาติอะไรครับก็ก็เหมือนกับเราก็ก็เค็มๆก็นี่นี่หน่อยนะคะเองแล้วแต่ละแล้วแต่ลิ้นแต่แต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันรสชาตินะ
กินแล้วรู้สึก
สดชื่นเออแค่นั้นเองก็คือกำลังใจนะกินแล้วเออคือความศรัทธากำลังใจของเราแค่นั้นเอง
ค่ะ
รวมถึงกินแล้วค้าขายดีด้วยไหมคะ
โอ้ยถ้าเราไม่กินแล้วไม่ทำงานจะมีมีค้าขายดีไหมครับ ถามได้ไงแบบนี้ครับ ทุกคนอ่ะไม่ว่าใครแหละถ้าทำต้องทำงานถึงได้เงินขายของถึงได้เงินอยู่ๆซื้อของมาไม่ขายปิดบ้านนั้นจะได้ที่ไหนครับ
อ๋ออันนี้กินแล้วมีกำลังใจ
คือคือสร้างความศรัทธากำลังใจของผมก็คือผมศรัทธานับถือของผมคนอื่นผมไม่ได้ว่า
กี่ครั้งคะ
ไม่เกี่ยวครับบางทีผมกินข้าวเดียวก็จบเลยครับ
พี่ไม่กลัวเชื้อโรคเหรอครับ
จะกลัวทำไมครับมันในเมื่อความศรัทธาคือพ่อคือผู้สะอาด
แล้วทำไมเราไม่ศรัทธาเรากินขี้ไคลตัวเราเองนะคะพี่
เอ้าผมจะกินทำไมของผมอ่ะก็ผมไม่สะอาดแบบนั้นอ่ะผมรู้ตัวผมอ่ะเออผมยังผมยังมีอย่างอื่นอ่ะ
ค่ะขอโทษนะคะอาบน้ำบ่อยไหมคะหรือว่าไม่ค่อยอาบเลย
วันที่สิบสอง ครบสิบสองสิงหาอาบครั้งและสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
สิบสองสิงหาเมื่อปีที่แล้วเหรอคะ
เออ
ใช่ครับ
เจ๋งอ่ะ
พี่ขาขอโทษนะแล้วเรากินขี้ไคลพ่อแม่เราไหมคะ
ผมเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะพ่อแม่ผมเลยถูให้ผมครับพ่อผมตายแล้วครับ
อืมแต่แต่ก่อนกินไหมคะพี่
สิบสองอันนี้ก็ครบเก้าเดือนพอดี
ของแม่ผมที่อาบน้ำผมไม่กินน้ำที่ไม่อาบเลยนั่นแหละครับ
ไม่มี
ไม่จะไม่กิน
ไม่มีขี้ไคล
แล้วถูเลย